Freedom Zone สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับเกม Ragnarok Online เช่นเคยนะครับผมอ่ะนะครับในคลิปนี้อยู่กับ Assassin นะ ซีรีส์เจ็ดสิบ บวกเหมือนเดิมฮะอ่าเรามาดูว่าในชีวิต เจ็ดสิบ บวกก็คืออ่าในคลิปก่อนนะ ความเดิมตอนที่แล้วเราเพิ่งอัพเลเวลเจ็ดสิบสอง มาถูกต้องนะฮะเออเรา เจ็ดสิบสอง แล้วนะ เราจะมาลุยกันต่อแล้วนะฮะอ่ะ นี่คือ map อ่าแมวนะฮะแมวแมวน้ำนะแมวน้ำเดี๋ยวปายจะพาไปสำรวจฮะสำรวจ ตรวจตรานะเอ้ยเก็บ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 ขยะทำความสะอาดชายหาดหน่อยเฮ้ย อะไรเนี่ยเอ้าเก็บไม่ได้ฮะเก็บไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น เราจะหนักเกินไปนะครับขยะเพียบยังไม่ได้เคลียร์ เราเลยเก็บไม่ได้ไงอ่ะโยน มีอะไรที่ไม่จำเป็นหรือเปล่านะฮะ อ่า monster ตัวแรกนะฮะอ่าสำหรับเดี๋ยวเราไปเร็วๆกันนะ เราไปกันเร็วๆก็คือ monster นะฮะ monster ตัวแรกใน map นี้ นะฮะ อ่ามอนมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นให้ตามหน้าจอเลยกาลาปากอสก็ตามนี้นะฮะไม่ใช่กาลาปากอสสิกาลาปาโก้นะฮะอ่ากาลาปาโก้นะฮะ ก็คือเจ้าเนี่ยฮะ ตัวดำๆนี่นะฮะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยมีหอยกระโดดกระโดดนะ ไม่ตายแล้วอ่ะ นะฮะ อ่า ผมถือนะฮะผมถือกาต้าอ่าก็คือจามัทหานะฮะจามาบวกแปดนั่นเอง นี่ฮะแมวน้ำแมวน้ำมาแล้วฮะแมวน้ำมาแล้ว นะฮะ อ่าให้ อี เอ็กซ์ พี นะครับ อ่าแมวน้ำให้ อี เอ็กซ์ พี สามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า จ็อบ อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ นะครับอ่าไอเทมก็เดี๋ยวผมขึ้นตามหน้าจอนี้เลย นะฮะ อ่า ก็คือ ผมถือจามาบวกแปดมาแล้วก็ให้เสกเคลือบธาตุลมให้นะนะฮะ อ่า แล้วก็มีอะไรเนี่ยนะฮะมีกุ๊กไก่ด้วยตัวอะไรนะเออเหมือนกุ๊กไก่ผมเลยเรียกกุ๊กไก่นะ ตัวแลกเกอร์นะฮะอ่า กุ๊กไก่ก็จ็อบก็น้อยๆฮะไม่ต้องไปสนใจฮะ หลังจากคลิปที่แล้วนะเราก็เคลือบน้ำใช่ไหมเราเอาอ่า บวกเจ็ดจู สามออกเลดี้ไปเคลือบน้ำมาเอาไปตีไฮออกนะฮะเออ อ่าคลิปนี้เราใช้บวกแปดจามาธรรมดานี่แหละนะครับไม่ต้องรูนะฮะ เออเคลือบลมนะฮะเบิ้ลประมาณพันกว่าๆก็โอเคอยู่นะฮะ พอแค่ขัดไปได้นะนะฮะ อ่าเราจะวิ่งวิ่งขึ้นไปดูด้านบนไหมฮะอ่ะ ผมไม่ขึ้นไปดูดีกว่านะฮะเราอยู่แถวชายหาดนี่แหละ นะฮะ ไปสิงโตทะเลกันดีกว่านะครับไปสิงโตทะเล นะครับ อ่าในแมปข้างกันนะครับเดินออกขวามาอีกหนึ่งแมปจะมีเนี่ยฮะเคเล็กเนี่ยฮะเคเล็ก alligator นะครับผม อ่า อ่าให้อะไรบ้างเดี๋ยวผมขึ้นให้ตามหน้าจอนะครับ อี เอ็กซ์ พี ของ Alligator ก็ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับผมอ่า หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้วก็ Job อี เอ็กซ์ พี ครับ แปดร้อยหกสิบหก ครับอ่ามีตัวกุ๊กไก่เหมือนกัน อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเกือบตายฮะ เกือบโดน water ball ของสิงโตทะเลครับวิ่งแทบไม่ทันนับเลือดดำกันเลยทีเดียวนะครับ อ่าเอ้ยได้ใส่เสื้อกันโอ้ไม่ได้ใส่เสื้อกันน้ำมาลืมนะฮะลืม ลืมว่าเราต้องมาประจันหน้ากับสิงโตทะเลนะครับคู่ปรับเก่านะฮะ สมัยตอนเล่น Blacksmith นะฮะเออกุ๊กไก่มาละกุ๊กไก่ อ่ามี hunter ด้วยนะฮะถามเพื่อนหน่อย เก็บไม่ได้อีกแล้วอ่ะ มันหนักครับ เราต้องเคลียร์ของอะฮะ มันทำให้เราเก็บขยะไม่ได้นะ เซ็งกันเลย ลืมนะฮะลืม ลืมไปเก็บของก่อน อ่ะไม่เป็นไรนะฮะ อ่ะสำหรับ monster ใน map นี้นะมีปลาดาวด้วยนะฮะปลาดาว อ่ะไม่ต้องสนใจนะฮะน่าจะไม่มีอะไรดีนะฮะ มาละสิงโตทะเลนะฮะ อี เอ็กซ์ พี ของสิงโตทะเลนะครับก็ สามพันสี่สิบแปด นะครับผม แล้วก็ Job อี เอ็กซ์ พี หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง อ่าน้อยกว่า น้อยกว่าแมวน้ำ หรือเปล่า แมวน้ำให้ สามพันเจ็ดร้อย นะ สิงโตทะเลให้น้อยกว่า ดังนั้นก็เรากลับครับกลับ <laughs> จัดการเข้เล็กก่อนนะครับ ตอนนี้การ์ดราคาเข้เล็กแพงมากนะฮะ อยู่เซิร์ฟไอริสนะฮะ เป็นการ์ดเป็นการ์ดที่ขาดตลาดนะฮะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ อยู่บนด้านบนตรงนี้ก็จะมีพวกปูพวกหอยพวกอะไรไปนะฮะ เออ เลเวลเราเวลอยู่แถวชายหาดนะถึงมีแมวน้ำมีอะไรนะ นะฮะ ไปครับ ออกไป ฮะ ทีนี้เราจะมาลุยเข้ใหญ่นะฮะ อ่ะ ขึ้นมาอีกหนึ่ง map เนาะ ขึ้นมาอีกหนึ่ง map ก็จะเป็น อ่า สถานที่เนี่ยนะฮะ เจ็ดสิบบวก แอสซาซินเนี่ย ยังก็จะมา อ่า เจ็ดสิบ มาได้นะ ลองมากันดูครับ มันจะมีเจ้าหนอน หนอนด้วยนี่ กัดเจ็บกันเลยทีเดียว กัดเจ็บกัดไม่ปล่อยนะ อ่ะ เจอแล้วฮะ เค เคนะฮะ สำหรับ อ่า monster ตัวนี้นะครับผม อ่า ก็คือดุใช้ได้นะ ดุใช้ได้ แล้วก็ให้ค่าเนี่ยฮะ จ็อบนะครับ ให้ อี เอ็กซ์ พี ห้าพันเก้าร้อย นะครับ และจ็อบ อี เอ็กซ์ พี สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เยอะนะ เยอะนะ นะครับ โอเคอยู่ โอเคอยู่นะฮะ โอเคอยู่นะครับ แล้วก็ อ่า ให้ของอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตามหน้าจอเพื่อนๆก็ดูตามได้เลยนะฮะ อันนี้เอามาหลายตัวแล้วเริ่มจะไม่ไหวนะบอกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ขยับมานิดนึงนะตีไม่ค่อยถูก <laughs> ตีไม่ค่อยถูกนะ ยังมีมิดบ้างอะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่ใส่กากแองเนี่ยบอกเลยนะครับ ถ้าไม่ใส่ไอ้หน้ากาก Angel Spirit เนี่ยนะครับ ตีไม่โดนนะฮะ ลองถอดไหมนะจะตีโดนไหมอย่าถอดเลยนะครับ มันจะอ่อนนะฮะ ใส่เถอะนะฮะ มุดครับปับ โอ้ย กี่ตัววะเนี่ย นะครับผม มันเยอะ เยอะเกินไปหรือเปล่า แค่สี่ตัว ดีนะที่แบ็กสมิธเดินผ่านมานะครับ หนอนมันเลยวิ่งไป ถ้าหนอนมันมาหาเนี่ย ซวยเก็บของก่อนนะครับ เดี๋ยวจะโดนคนขโมยนะ เออ โจรขโมยยิ่งเยอะนะ สำหรับ <laughs> สำหรับเรายิ่งเป็นโจรอยู่แล้วนะครับ เออ เดี๋ยวจะโดนกับตัวเองซะหน่อยนะ เออ แย่เลย อ่ะ จำเป็นต้องสู้ครับ เราไม่รู้ว่าเข้เยอะนะ นึกว่ามีตัวเดียวมันซ้อนกันมานะครับ เออ ก็เลยจำเป็นต้องบวกฮะ นะฮะ จังหวะเมื่อกี้ ไม่ได้ตั้งใจโหดนะฮะ เออ สู้ไปแบบฟุกๆฮะ โอเคนะครับ ผมก็สำหรับในคลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมาดูกันนะครับ สำหรับซีรีส์ Assassin เจ็ดสิบ บวกว่าเราสามารถมาฟาร์มของเก็บเวลอะไรกันได้ที่ไหนบ้าง ก็แนะนำสาม map นะครับ หนึ่งก็คือ อ่าแมวน้ำนะครับ สองก็คือ map สิงโตทะเลที่มี alligator อะไรด้วยนะฮะ และสามารถที่จะอ่าฟาร์มพวกขยะก็คือทรายฟ้าเอาไปทำ โอ บี บี แล้วก็ map นี้ครับ map อ่าเข้ใหญ่นะ map เข้ใหญ่ ตอนนี้ก็ให้ อี เอ็กซ์ พี สูงแล้วก็เดี๋ยวมันมีตัวเนี้ยนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อ่า drop สินค้า drop ขยะ drop ของอะไรบ้าง item rare อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้หน้าจอนะฮะ ก็คือ Alligator นะฮะ Anolian เข้ใหญ่เนี่ยเป็นการ์ดเซตอยู่แล้วนะครับ ถ้า drop มาก็ขายได้อยู่ละนะครับ แล้วมาเก็บเวลชิวๆก็เป็นอะไรที่ อ่ะ เป็นหนึ่งใน map ที่น่าสนใจทีเดียวนะนะฮะ อาจมันมันอาจจะโหดไปนิดนึงนะเออ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตีทีละตัวครับ เราเน้นแบบตีทีละตัว <laughs> นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมซีรีส์ Assassin เจ็ดสิบ บวกนะครับ ผมก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมนะครับ อ่ะ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปใหม่ของผมนะครับ freedomzone จะกลับมาอีกแน่นอนนะครับผม สวัสดีครับ